วิจัยกับ ChatGPT ใช้ยังไงให้ช่วยงาน ไม่ใช่เพิ่มงาน สวัสดีครับนักวิจัยทุกท่าน วันนี้ผม Thesis 4u ขอพาเพื่อนๆทุกคนมาก้าวข้ามขีดจำกัดของการทำงานวิจัยไปกับ ChatGPT รู้หรือไม่ว่า ChatGPT เปรียบเสมือนอาวุธลับที่จะมาช่วยให้การทำงานวิจัยของเราง่ายขึ้น แต่แน่นอนว่าของทุกอย่างย่อมมีสองด้านเสมอ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธี แทนที่จะเป็นประโยชน์ อาจกลายเป็นภาระจนทำให้หลายคนถอดใจ ไม่กล้าแม้จะลอง เอาละ ไม่ต้องกังวลไปครับ เพราะวันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ดในการใช้ ChatGPT ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับงานวิจัย มาบอกต่อแบบไม่มีกัก รับรองว่าดูจบปุ๊บ งานวิจัยของทุกคนจะง่ายขึ้นเป็นกอง ไม่เชื่อลองพิสูจน์พร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นงานวิจัยอย่างมั่นใจ ด้วยการใช้ ChatGPT เป็นเครื่องมือในการระดมไอเดียหัวข้อ เพียงแค่พิมพ์คำถามง่ายๆลงไป เช่น หัวข้องานวิจัยเกี่ยวกับสุขภาพจิตในยุคดิจิทัล มีอะไรบ้าง รับรองว่า ChatGPT จะช่วยให้คุณปิ๊งไอเดียใหม่ๆในได้อย่างแน่นอน ประหยัดเวลาในการค้นคว้าและอ่านบทความวิจัยจำนวนมาก เพียงแค่ให้ ChatGPT ช่วยสรุปประเด็นสำคัญ หรืออธิบายแนวคิดที่ซับซ้อนให้เข้าใจง่าย ปกลาอาจตันตันตอนเริ่มเขียน เพียงแค่ป้อนโครงร่างที่ต้องการ Chapter 4 วิเคราะห์และอธิบายข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นกราฟ ตาราง หรือข้อมูลเชิงสถิติ ChatGPT สามารถช่วยวิเคราะห์และอธิบายแนวโน้มของข้อมูล ให้เข้าใจง่าย และนำไปใช้ประกอบงานวิจัยได้อย่างมืออาชีพ Chapter 5 ตั้งคำถามให้เฉพาะเจาะจง ยิ่งคำถามชัดเจน ยิ่งได้คำตอบที่ตรงใจ หลีกเลี่ยงการตั้งคำถามกว้างขวางแต่ให้เจาะจงประเด็นที่ต้องการ เช่น ช่วยสรุปบทความวิจัยเกี่ยวกับ AI ในการแพทย์ ตรวจสอบข้อมูลเสมอ ตรวจสอบความถูกต้อง และอ้างอิงแหล่งที่มา Chapter 7 ใช้ ChatGPT เป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ChatGPT เหมาะสำหรับการร่างไอเดีย หรือสร้างเนื้อหาเบื้องต้น แต่การตัดสินใจยังต้องอาศัยความรู้และประสบการณ์ของคุณเอง Chapter 8 อย่าลืมปรับแต่งภาษาให้เหมาะสม เนื้อหาที่ ChatGPT สร้างขึ้นอาจยังไม่สมบูรณ์แบบ อย่าลืมปรับแต่งภาษาให้เป็นสไตล์การเขียนของคุณเองเพื่อความเป็นธรรมชาติ หลีกเลี่ยงการใช้งานโดยไม่ปรับปรุง ปรับแต่งให้เป็นภาษาของตนเอง Chapter 10 ระวังการพึ่งพาเกินไป การใช้ ChatGPT มากเกินไป อาจส่งผลต่อทักษะการคิดวิเคราะห์ ดังนั้นควรใช้ AI อย่างสมดุล Outro ChatGPT ตัวช่วยสำคัญสู่ความสำเร็จงานวิจัย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเคล็ดลับเด็ดในการใช้ ChatGPT ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับงานวิจัย ที่ผมนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกคนทำงานวิจัยได้ง่ายขึ้นนะครับ จำไว้ว่า ChatGPT ไม่ได้มาแทนที่นักวิจัย แต่เป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้การทำงานวิจัยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้นักวิจัยทุกท่าน ประสบความสำเร็จ และสร้างสรรค์ผลงานวิจัยดีๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ